คนที่ไม่สำเร็จตอนนี้คุณจงรู้ไว้เลยมันเป็นสัญญาณแห่งความสำเร็จในอนาคต คนที่ล้มเหลวมันเป็นสัญญาณทำให้เรารู้ว่าเราจะไปพุ่งทะยานคนที่ไม่มีลูกค้าเลยคุณเตรียมตัวรับลูกค้าให้พร้อมเลยคนที่มีตัวแทนน้อยคุณเตรียมรับตัวแทนแบบมหาศาลแบบนี้ค่ะเพราะทุกอย่างมันเป็นสัญญาณ เพราะเรานึกง่ายๆเลยธรรมชาติสร้างอะไรมาสองด้าน โอ้ยฝนไม่เห็นตกเลยแห้งแล้งจังเลยแล้วคุณคิดว่าฝนจะตกไหมเอาแค่นี้ เพราะความเป็นธรรมชาติเป็นไปไม่ได้เลยที่โลกเราฝนไม่ตกเข้าใจแบบนี้นะ นั่นหมายความว่าอะไรในเมื่อคุณขายไม่ดีมันคือสัญญาณแห่งการขายดีในอนาคต เมื่อคุณไม่มีตัวแทนไม่มีทีมงานคุณจงรู้ไว้เลยมันคือสัญญาณของอนาคต ถ้าคุณเข้าใจเหมือนที่ครูเข้าใจนะคุณจะรวย จริง คุณจะรวยเลย เพราะตอนที่ครูเป็นหนี้หรือตอนที่ครูอ่ะดิ่ง ครูไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะทุกคนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเวลาครูสอนนะ เป็นมนุษย์ต่อต้านเลยทุกคนเป็นมนุษย์ต่อต้าน แต่เฮ้ยมันเป็นจริงว่ะ มันคือสัญญาณครูบอกว่าเมื่อไหร่ที่เธอล้มเหลวนั่นคือสัญญาณว่าเธอจะประสบความสำเร็จไง เมื่อไหร่เธอมีสัญญาณว่าเธอเป็นหนี้นั่นหมายความว่าสัญญาณแห่งการหมดหนี้มันจะมาถึง เพราะมันไม่มีอะไรทุกคนที่มันเกิดด้านเดียวบนโลกใบนี้ไม่มี นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นมุมลบเตรียมไปรับมุมบวก เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาคุณเห็นมุมบวกคุณจะต้องเห็นมุมที่บวกมากกว่าเข้าใจนะคะนี่คือมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างจริงๆครู เมื่อสมมติว่าครูมีล้าน ทุกคนครูจะมองไปที่ครูต้องมี10 ล้านน่ะ มันเหมือนเราต้องมองว่ามันไม่มีวันอยู่ที่เดิมอ่ะ เข้าใจนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นเราติดลบเราต้องเห็นเราบวกทุกคนเข้าใจนะคะนั่นหมายความว่าบนโลกใบนี้มีสองมุมให้เราเสมออย่าเลือกไม่ต้องเลือกเลยค่ะทุกคนแต่จงเห็นมันน่ะไม่ต้องเลือกนะว่า ฉันจะเลือกบวกเลือกลบไม่ต้องเลือกค่ะให้คุณน่ะกระโดดข้ามช็อตไปเลยให้คุณรู้ไปเลยให้คุณตัดสินไปเลย วันนี้ถ้าคุณยังไม่ปังนะคะทุกคน คิดบวกถ้าวันนี้นะคุณยังไม่ปังชีวิตคุณยังไม่ดีคุณเจอปัญหาคุณจงรู้ไว้เลยนั่นคือสัญญาณจากจักรวาล